นี่แหละครับ3นาทีมีสาระกับท่านไพโรจน์ลิ้มจำรูญต้องบอกว่าเกษตรกรที่ติดตามรับชมรายการแล้วติดตามช่วง3นาทีของท่านไพโรจน์เนี่ยนะครับจะรู้ว่า ภาคการเกษตรเราบอกได้เลยว่ามีข้อมูลมากมายที่จะให้ท่านได้ศึกษาแล้วก็ติดตามเพื่อนำเอาไปใช้จริงในแปลงปลูก เหมือนอย่าง ช่วง3นาทีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับจะรู้ว่า ปุ๋ยอินทรีย์มันดีกับนาข้าวเมื่อนำไปใช้ควบคู่กับคำว่าปุ๋ยเคมี แบบมีการวิเคราะห์ก่อนว่า ข้าวต้องการอะไรธาตุอาหารไหนที่ขาดแล้วต้องเติมนี่แหละครับเพราะฉะนั้นเรามีช่วงดีๆของเซียนที่ชื่อสิงห์ที่ปลูกข้าวอยู่แถวลำลูกกาเนี่ยเขาจะมาบอกสิ่งดีๆเราต่อช่วงแล้วก็จะรู้ว่าช่วงพบเซียนเกษตรกับลุงชัยยังมีคุณค่าตรงนี้นั่นเองพร้อมแล้วไปชมเลยครับ เข้าสู่ช่วงหนึ่งกับรายการเซียนเกษตรยังอยู่กับผมลุงชัยใส่ใจเกษตรนะครับและอยู่กับคุณสิงห์ชวดนันท์ต้องบอกว่าเจ้าของแปลงข้าวแปลงนี้เราเห็นแล้วเราชื่นใจ และในแง่มุมของความคิดกับสิ่งที่เขาตั้งอกตั้งใจมาตั้งแต่เด็กจนเติบใหญ่มาบัดนี้ยังไม่เคยละทิ้งเรื่องของการพัฒนาตัวเองด้วยการศึกษาหาความรู้ที่ไหนใครบอกว่าดีมีเรื่องราวดีๆเขาจะไป คุยกันต่อครับคุณสิงห์ครับ
ครับ
กับสิ่งที่เราบอกว่าวันนี้เนี่ย นาข้าวทุกแปลง พันธุ์ข้าวทุกพันธุ์มันมีความแตกต่าง
มีครับมีความแตกต่างอยู่ในตัวของเขาเอง
ครับ
ระหว่างแบบท่านหน้าหนาวเราสมควรจะใช้พันธุ์อะไรต้องให้เกษตรกรเนี่ยศึกษาดู
อืม โอ้โห
หน้าแล้งเราจะใช้พันธุ์อะไร
ครับ
หน้าฝนจะหน้าฝนเบอร์นี้ก็ทำไม่ได้มันจะล้ม
ใช่ไหม
มันก็จะเสียหาย
กับเรื่องของการปลูกข้าวเนี่ย พันธุ์ข้าวเรื่องของดิน
ครับ
ผลต่างๆที่เกษตรกรจะต้องหันกลับมาพิจารณามาเลือกมา สรรหากันเนี่ยยังไงครับ
ครับพันธุ์ข้าวก็เป็นผลในส่วนของผลผลิตดินก็เป็นผลในเรื่องของพันธุ์ข้าวที่จะทำให้ผลผลิตดี
อืม อืม
อย่างฤดูกาลเนี่ยเราต้องเลือกว่าจะลงเบอร์อะไรจะลงพันธุ์อะไร
ส่วน อืม
ถ้าเป็นหน้าฝนเราจะลงข้าวพันธุ์สูงมันก็ไม่ได้ต้องลงข้าวพันธุ์เตี้ยลง
ฮะ พอน้ำหนักน้ำฝนก็จะทำให้เขาอาจจะล้มเสียหายอืม
ล้มได้เสียหายได้ข้าวดีก็จริงแต่เวลาล้มแล้วมันเสียหาย
มันเก็บเกี่ยวไม่หมด
ครับ
ครับ
แต่ว่าถ้าหน้าหนาวอย่างนี้เราจะไปใช้พันธุ์ที่แบบไม่ต้านหนาวไม่ต้านเชื้อรามันก็ไม่ได้
อืม ผลผลิตก็ไม่ออก
ไม่ก็ออกมันหนาวจะจัดมันก็จูไป
อืม ครับ อืม แล้วหน้าร้อนก็ต้องเลือกพันธุ์ให้ดี
ก็ต้องเลือกพันธุ์
ให้มันทนต่ออากาศทนต่ออุณหภูมิ
ให้เหมาะสมกับสภาพดินฟ้าอากาศ
โอ้โห
แต่ละช่วงครับชาวนาเขาจะรู้อยู่ว่าช่วงไหนจะทำอะไรพื้นที่จะไม่ค่อยเหมือนกันจะแตกต่างกัน
ครับ นี่แหละอ่ะมาถึงตรงนี้เกษตรกรที่เฝ้าดูรายการอยู่คงอยากรู้แล้วว่า ข้าวที่สวยเรียงสวยกันอยู่ตอนนี้เนี่ยนะครับ มองจากสายตาแล้วเนี่ย คาดว่าเที่ยวนี้กี่ถังต่อไร่ครับ ดูแล้ว
ก็ ไม่น่าจะต่ำกว่าเกวียนนะครับแต่
โอ้โห
ยังการันตีไม่ได้เพราะว่ายัง
แต่ดูแล้วคิดว่าไม่น่าต่ำ
ไม่น่าต่ำกว่าเกวียนนะ
พอใจไหมครับ
ก็ พอใจครับ
นะ
เพราะผมทำมาระยะ6ไว้หลังยังไม่เคยต่ำกว่าเกวียน
โอ้โห <laughs> สุดยอดท่านผู้ชมครับ ถ้าเผื่อท่านเองเป็นผู้หนึ่งที่อยากจะมีผลงานในการปลูกข้าวแล้วได้เยอะได้มากมายอย่างนี้วิธีการต่างๆเนี่ยผมเชื่อนะครับว่ามันมีผลโยงใยไปถึงเรื่องของพันธุ์ข้าวเรื่องดินเรื่องน้ำเรื่องปุ๋ยในความคิดของสิงห์เองระหว่างคำว่าเกษตรเคมีหันกลับมาเป็นเกษตรอินทรีย์เนี่ยคิดยังไงอยากบอกอะไรเขาครับ
แรกแรกๆก็คือชาวนาเนี่ยหรือเกษตรกรเนี่ยก็จะรับไม่ค่อยได้หรอกกับที่เขาทำแล้วเจอข้าวใหญ่ๆสูงๆอย่างเงี้ย
อืม อืม
แต่ถ้าให้ผมแนะนำก็ต้องค่อยๆผสมผสาน
อืม
ปรับไปก่อนค่อยๆปรับไปทีละนิดละนิด
นะ ค่อยเป็นค่อยไป
ครับ แล้วมันจะดีขึ้นมาอย่างของผมเนี่ย
เออ
ผมก็ปรับค่อยๆปรับมานาผมเนี่ยพื้นเนี่ยผมตักหน้าดินทั้งพื้นเลยนะ
เนาะ
เนี่ยนาพื้นตัก
คือขวาดหน้าดินออกเลย
ครับนาเขาตักหน้า
นั่นคือการแก้ปัญหาเรื่องดินเสีย
ไม่ดินมันเสียมาหมดแล้วเนี่ย
โอ้หมดสภาพไปแล้ว
ดิน หมดสภาพไปแล้วเขาตักหน้าดินขายสมัยโบราณเนี่ย
อืมโอ
ถ้าผ้มมาทำก็เนี่ยจนเท่าที่เห็นเนี่ย
โอ้โห
แต่พื้นนี้ไม่ได้ตักหน้าดินนะพื้นนี้ตักทั้งพื้นเลย
อือหือ
40 ไร่นี่ตักหน้าดินหมดเลย
ก็ถือว่าลงทุนเยอะพอสมควร
ก็ค่อยๆปรับมาครับ
ก็ไม่ได้ทำทีเดียวพรวดพลาด
ค่อยๆปรับมา ไม่ใช่ไม่ใช่
ครับพอทำไปแล้วมาเริ่มดีขึ้นเรามีทุนมีรอนก็ทำไปเรื่อย
ต้องใช้ระยะเวลาครับต้องพักดินมั่งไม่เผาฟางมั่งแล้วแต่โอกาส
อืม อืม
แต่ไม่เผาฟางนี่ได้เยอะได้เยอะได้ช่วยได้เยอะ
นะครับ นะช่วยได้เยอะเลย
แล้วไม่เผาฟางแล้วก็บำรุงดินใช้ปุ๋ยแบบ ให้เป็นแบบ อินทรีย์บ้าง
ครับ
บวกกับ
อืม
ถ้าเราลืมเคมีไม่ได้ก็ใช้ได้แต่ลดน้อยลงมาได้
อืม
ผสมกันไปอ่ะ
นี่
ผสมผสานตามพระเจ้าอยู่หัวท่านบอกผสมผสานก็ได้
ใช้วิธีการเกษตรผสมผสานเนี่ยนะก็ค่อยๆปรับไปเปลี่ยนไปเราก็บอกว่าวันนี้เราชวนคนมาทำเกษตรอินทรีย์ก็ไม่ได้แปลว่าทิ้งเคมีทั้ง 100% นะครับก็ผสมผสานไปอย่างที่บอกแล้วก็ใช้เท่าที่จำเป็น
ครับ ครับ ใช่ ใช่ครับ
นะฮะ โอ้โหนี่คืออีกหนึ่งมัทุรสวาจาที่ได้จากเซียนปลูกข้าวตัวจริงของเราวันนี้ครับเรื่องราวของเซียนเกษตร เรื่องจริงจากปากเราเชื่อนะครับว่าท่านเองก็เป็นผู้หนึ่งที่ต้องการอยากจะเห็นผลผลิตที่ท่านทำแล้วมันตอบสนองออกมาได้ ดาดดื่นแบบนี้ มันชื่นใจครับ กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการนะครับ กับรายการเซียนเกษตรกับลุงชัยใส่ใจเกษตรเราจะมีเรื่องราวดีๆแบบนี้มานำเสนอผ่านทางรายการอยู่ตลอดเวลาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกิจกรรมน่ารู้สู่สังคมเมือง เป็นเรื่องของพบเซียนเกษตรในแต่ละพืชเราพาท่านไปลงแปลงจริงปลูกจริงทำจริงได้จริง และช่วง3นาทีมีสาระกับท่านไพโรจน์ลิ้มจำรูญ ทั้งหลายทั้งปวงตรงนี้อยากให้ท่านได้ติดตามเป็นประจำนี่คือสิ่งดีๆที่เรานำมาฝากกันและมาถึงช่วงนี้ครับ กับบริษัทปุ๋ยอินทรีย์เกษตรไทยผู้ผลิตปุ๋ย ภายใต้แบรนด์ตราปลามังกร อยากเชิญชวนพี่น้องเกษตรกรหรือว่าพ่อค้าแม่ขายผู้ที่มี กิจการเรื่องของภาคการเกษตรเนี่ยนะครับใครต้องการจะมาร่วมเป็นผู้แทนจำหน่ายปุ๋ยอินทรีย์ตราปลามังกร1พื้นที่1หมู่บ้าน 1 สิทธิ์ในการเป็นตัวแทนจำหน่าย รีบติดต่อกลับเข้ามากับหมายเลขโทรศัพท์ที่ขึ้นตรงนี้ โทรก่อนได้ก่อน โทรก่อนมีสิทธิ์รวยก่อน เพราะช่วงนี้ครับ เป็นฤดูกาลที่เกษตรกรต้องการนำปุ๋ยลงสู่พื้นที่กัน เพราะฉะนั้นหากท่านชมรายการอยู่รีบติดต่อกลับเข้ามา ต้องการจะเป็นผู้ใช้ ต้องการจะเป็นผู้แทนจำหน่าย คือเจ้าของศูนย์นั่นเอง รีบติดต่อกลับเข้ามาแล้วจะรู้ว่านี่คือคุณค่าสิ่งดีๆ ที่บริษัทปุ๋ยซีเกษตรไทย มอบไปสู่พี่น้องเกษตรกรทั้งประเทศเลยทีเดียว หรือเวลานี้ครับหลายท่านอาจจะบอกว่าก็อยากจะเป็นตัวแทนจำหน่ายอยู่ แต่ว่ายังขาดซึ่งเงินทุน ลุงชัยบอกว่าติดต่อกลับเข้ามาครับ เรามีแหล่งทุน เรามีสิ่งที่จะทำให้ท่านสามารถเปิดเป็นศูนย์ตัวแทนจำหน่ายในพื้นที่กับปุ๋ยอินทรีย์ตราปลามังกรของเราได้ แน่นอนที่สุดครับ และในพื้นที่จังหวัดไหนที่มีเกษตรกรหรือผู้ที่ต้องการเป็นคลังจังหวัด 1 จังหวัด 1 คลังเท่านั้นนะครับ รีบติดต่อกลับเข้ามาได้เช่นเดียวกัน แสดงเจตจำนงกับการที่เราจะเป็นเจ้าของศูนย์จำหน่ายปุ๋ยอินทรีย์ตราปลามังกรมาได้ วันนี้ลุงชัยขอบคุณกับการติดตามรับชมรายการเซียนเกษตร อยากให้ทุกท่านได้ติดตามกันเป็นประจำ แต่อย่าลืมนะครับ ท่านชมรายการเซียนเกษตร ท่านต้องชมให้จบ แล้วท่านจะพบกับเรื่องจริงล่ำลาไปแล้ว ขอทุกท่านมีความสุขโชคดี ร่ำรวยและแข็งแรงกันทุกคน อย่าเจ็บ อย่าจน สวัสดีครับ